เบิ่งแม่ทุกคนเฮือนน่ะเนาะใกล้จะล่มแล้วทุกคนเนาะนี่มันเนิ่งแล้วนะสำหรับฝาก็คือบนไหนมันขาดมันหักเนาะถ้ามีเป็นฝาใหม่แล้วก็เพิ่นก็เก็บเป็นสังกะสีเก่ามาเน็บใส่แบบนี้พอกันลมกันฝนเนาะนะออกเมียงมาแล้วทุกคนโอ้โถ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 ฝากเฮือนนี่ยังกระโดกหมดแล้วล่ะทั้งนี้คือกันทุกคนนี่เอาไม้ค้ำไว้เด้นะยันมันล่มเดี๋ยวจะให้เบิ้งน้ำกันแบบแจ้งๆทุกคนนะประมาณนี้เลยสบายดีพ่อแม่พี่น้องกายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องกาตอนนี้เนาะเฮาก็ได้มาอ่าอยู่ที่บ้านห้วยคาพี่น้องเมืองปากอูเนาะกาได้มาเห็นอีกครอบครัวหนึงพี่น้องเนาะอ่ามีทางชาวบ้านเพิ่นแนะนำเฮาเข้ามาเบิ่งอ่าอยากให้มาช่วยครอบครัวนี้แด่นะเพิ่นนั่นโอ้โธ่ลำบากทุกข์ยากแห้งเลยทุกคนเนาะอ่าเฮาก็เลยว่าจะเข้ามาเบิ่งตัวจริงว่าเพิ่นเป็นอยู่จังใดเนาะแล้วก็อยู่นำไผมีไผแด่นะก็ลองไปสอบถามเบิ่งรายละเอียดว่าเป็นจังใดเนาะทุกคนเนาะก็ตามที่ชาวบ้านบอกให้เฮาฟังก็คือโอ้โธ่อ่าพิลึกพิโลแท้ๆแล้วเนาะก็แต่ว่าเพิ่นก็หาอยู่หากินตามความสามารถเพิ่นอยู่ตามที่เขาเจ้าบอกเนาะก็โอเคเดี๋ยวเฮาเข้าไปสอบถามเพิ่นอ่าแล้วก็ไปเบิ่งเฮือนซ่านลานแป้นเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้อยู่หน้าเฮือนของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยทุกคนอ่าแทบบ่เชื่อสายตาทุกคนเนาะนี่มันเฮือนทุกคนโอ้เป็นแบบถ้ามีเท้ามาเห็นเฮาเคลียร์เป็นลกเป็ดลกไก่เนาะทุกคนเนาะเบิ่งนํกันพี่น้องไก่ๆจะล่มแล้วได้นี่นะนี่เป็นเฮือนเท่าไหร่ประมาณสองเมตรคูณสองเมตรประมาณนั้นซื่อๆเนาะแล้วก็มีสังกะสีจักแผ่นเบิ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเบิ่งนั้นหกเบิ่งนี้หกก็เป็นสิบสองแผ่นพี่น้องแล้วก็ฝาก็คือเอาไม้มาซับซับซับแล้วก็เฮ็ดเป็นฝาเนาะโอ้โถพี่น้องจักกิโลมที่มันหยังนี่ทางนี้ก็เป็นตุ๊บตุ๊บตับตับเนาะนี่ถ้ามิดนี่ถ้ามิดน่าจะเป็นฝาไม้เหี้ยนี่เนี่ยปวกขึ้นหมดแล้วทุกคนเนาะแล้วก็สังกะสีเก่ามาเสียบใส่พอบ่ให้ลมบ่ให้ฝนสาดเข้าไปเนาะก็เป็นสังสีสังกะสีเก่าๆเลยทุกคนในพื้นเฮือนก็ยังมีเอาสังกะสีเอามาใส่นั่นแบบมันโปดมันเพมันโอ้ถือว่าดูกหมดแล้วก็ทุกคนโอ้โถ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 นี่ใจทุกคนเบิ่งนำกันมันเนิ่งเนาะเป็นมุมสี่สิบห้าองศาแล้วทุกคนนี่นะนี่ ปาโถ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 หนักโถพี่น้องเอ้ยสำหรับอ่าผู้นี้เนาะก็โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาเข้าไปอู่ลมน้ำเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเป็นอยู่จังใดทุกคนนี่อันนี้เป็นทางเข้าเฮือนอันนี้ก็เป็นเอาสังกะสีมาใส่คือกันทุกคนอันนี้คือกันนะโอ้ทางนี้แห้งหนักทุกคน
เออบ่บ่ไม่
โอ้อันนี้ทางประตูเข้าทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปน้ำเพิ่นไปเบิ่งในเฮือนเบิ่งจะมืดบ่เบิ่งอันขออนุญาตใส่ไม้เด้
อืม
สบายดีเอ้ย
เออ
สบายดี
สวัสดีเด้อสวัสดี
สบายดี
สวัสดี
ดี
สวัสดี
อ่าโอ้อันนี้เป็นเฮือนเฮาอ่ะ
อืมแม่เฮือนเฮาล่ะ
แม่นเอาในทุกคนในเฮือน
เบิ่นนี่เฮือนเด้อ
มีบ่อนนอนบ่อนหยังเนาะ
มันไม่อัน
นี่ทุกคน
น้ำมันเออเดี๋ยวพูดเนาะ
นี่ทางในเฮือนเนาะนี่เนาะ
อืม
ขออนุญาตถามได้เอื้อยชื่อหยังก็
ฮอดแล้วสิเรียน
ชื่อลี
เออ
ชื่อลีอ่ะ
เออ
เอาชื่อคือเฮาเลยทุกคน
อืม
เฮาก็ชื่อลีเนอะ
เอออันเด็กคือเจ้าสิเรียน
โดยอ่าอันเอื้อยอายุจักปีแล้วเด้
ฮอดแต่ฮอดได้สิบปีอัน
ฮะ
บ่ฮอดได้ได้สิบปีปีปลายอัน
สิบปี
เออ
บ่ว่า
ว่าแท้
ฮอดแล้วที่สี่สิบนี่ฮอดอ่ะ
ฮอดแล้ว
บ่ฮอด
อืม
ประมาณสิบปี
มันก็ปี
ฮะ
มันสิปลายปี
สิบปลายปี
เออ
<laughs> เพิ่นยังสิบปลายปีกำลังเป็นสาวขึ้นไหมแล้วเนาะซะเนาะ
เออ เออเป็นไงละ
<laughs>
กำลังในกันเฮือนเนาะล่มมัน
เงินลงหมด
เออ
เออนี่เจ้าบ่มีผัว
เขาบ่มีผัว
บ่มี
เออ
แล้วบ่มีพ่อบ่มีแม่
มีพ่อพ่อแม่ตายปะตายปะหมดละ
แล้วอ้ายเอื้อยน้องได้ซะน่ะ
เอื้อยก็บ่มีเอื้อย
อ้ายก็บ่มี
เอื้อย อ้ายก็บ่มีเอื้อยบ่มี
น้องก็บ่มี
บ่มีเนาะ
เอาถือว่าอยู่ตัวผู้เดียวเลยเนาะ
อืม
เจ้าบ่มีลูกอะ
ฮอดเดี๋ยวเมีย
ฮะ
เดี๋ยวลูกสองคนเดี๋ยวไอ้อ้วน
เจ้ามีลูกสองคน
เออ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้น่ะ
อ้วนเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่พ่อเนี่ยเมียเดี๋ยวแม่น
อยู่นำอยู่นำมันน่ะพ่อพุ่น
เออ
โอ้ก็ก็คือเจ้ามีผัวสองคนน่ะ
อืม
เออมีผัวคนหนึ่งแล้วป้ากันติ
แม่นลูกนี่
ลูก
เออ
มีลูกสองคน
เออ
แล้วบ่มีพ่อ
บ่มีพ่อ
เจ้าบ่เคยมีผัว
บ่มี
บ่มีเอาลูกลูกเออน่าจะเป็นลูกทางเนาะ
อืม อืม
แม่นนะ
แม่นน่ะ
อ่ามีสองคนแล้วเดี๋ยวนี้ไปอยู่นำพ่ออ่ะ
พ่อเพิ่นเด้องอหู
ลูกลูกได้จักปีแล้วก็
ลูกได้สามปีหูนี่ทำอินลูกอันเด้อ
เราก็มีลูกอ่ะ
บ่อยู่เรือน
ได้ยินเขาเจ้าว่ามีสองคนแล้วมันผู้อื่นเอาไปเลี้ยง
โอ้
อันไปเลี้ยงนี่
ทุกคนเนาะก็คือเขาถามคนทางนอกก็คือเขาฟังอันบ่เข้าใจดีปานใดแต่ก็แม่นความความจริงเนาะเพิ่นว่าว่ามีลูกสองคนแต่ว่าเอาไปให้เพิ่นเลี้ยงเนาะ
อืม เออ เออ
อ๋อเจ้าเจ้าอันเฮา
อีท้อง
เฮาบ่อยากเลี้ยงย้อนว่าบ่มีเงินสิเลี้ยงเนาะ
ได้เลี้ยงนี่เออ เออมีเงินมี พ่อ
อื
มีเขากินแต่มีเฮือน
ม นี่เอลี่
เออ
อันนี้มันเฮือนเฮาอะ
เออแม่นน่ะ
อยู่จักปีแล้วอันนี้น่ะ
จากปีจากปีเดือนปีสามปี
สามปี
เออ
สามปีเป๊ซ้ำนี่น่ะ
เออทำปีหน้า
ผู้ผู้ใดมาตั้งให้เฮือนอันนี้น่ะ
พอแต่ครบ เนี่ยทำนี่ครบละ หลายปี
แม่น
เริ่มเออ
แม่นผู้ใดมาตั้งให้ก็
อืมบ่ได้ตั้ง
ฮะ
แปลงให้บ่
บ่เฮือนหลังนี้แม่นผู้ใดมาตั้งให้เจ้าเด้
ได้ไปพ่วงหั่น
เจ้าตั้งเอาหรือว่านั่นแหละ
เออไปพ่วงตั้งหั่น
ปะป่าพวง
เออ
ป่าพวงแม่นผู้ใด
ไปพ่วงเนี่ยอยู่ แต่แม่ตะก้อนเนี่ยกินเหล้านี่
<laughs> น่าจะแม่นพี่น้องเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ
อืม แม่พี่น้องเพิ่นเป็นแต่แป้ง
พี่น้องพี่น้องเจ้าติ
เออ
เออมาตั้งให้เนาะ
แต่ตั้งเท่บ่ได้แป้งแต่ต้นไม้บ่ได้
อืม เนี่ยอันดินเฮือนนี่มันของเฮาอ่ะ
เออ
แม่น ดินอันเฮาตั้งเฮือนนี่มันของเฮาเนาะ
ฮ่า เออ ครบละ
อ๋อ ดินอันนี้มันของเพิ่นอยู่ทุกคนเนาะเตาไฟนี่
ดินบ้าน
ดินบ้านปันให้ติ
ในบ้านในบ้านจีนนั่น
อยู่ ข้าวคันว่ามีเงินดีเงินงาม
เออ
บ้านจีนนั่นดิ
แต่บ่ใช่บ้านก็สิมอบให้เลย
อันเดีย้
โอ โดยก็คือดินสวนนี่นี่แม่นดินของบ้านเนาะไอ้เนาะ
อ่า
ก็คือมีคนทางนอกมามาเบิ่งนำเฮาเป็นชาวบ้านเพิ่นเนาะทุกคนเพิ่นคอยบอกเวลาที่เฮาบ่เข้าใจนะ ก็อันนี้เป็นดินของบ้านเนาะเอลี่เนาะ
เออ
แล้วก็ถ้าหากว่า เฮามีเฮือนดีเฮือนงามบ้านก็จะให้เฮาเลยเนาะ
เออก็ละ
อืมโดยโดยโดย ป้าโถพี่น้องเอ้ยเฮือน เอลี่
อ่ะ
แต่ละมื้อนี่เฮาเฮ็ดหยังก็ซอกเงินมาซื้อข้าวซื้อหยังนะเฮ็ดไร่บ่
ให้แต่ไปรู้สักเขากินบ่มีเขากินเนี่ยไปรู้
บ่ได้เฮ็ดไร่อ่ะ
บ่ได้เฮ็ดให้บ่ได้เฮ็ด เนี่ยบ่ได้เฮ็ดบ่อนให้หยัง
เฮา เฮาซอกเงินแนวใดก็แต่ละมื้อน่ะ
แต่เนื้อได้สิบพันได้ห้าพันแต่
ห้าพัน สิบพัน
เออแต่ซื้อของกินน่ะบ่มีของกินน่ะ
เฮาไปเฮ็ดหยัง ไปจ้างเพิ่นน่ะ
เออไปจ่ายเพิ่นเออ
เฮ็ดหยังจ้างเพิ่นน่ะ
ให้เกี่ยวข้าวหญ้า
เกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้า
เออเออหญ้าให้
หญ้าไร่
เออ
หมดมื้อนั้นได้สิบพันได้
เขาเด้
เออเอาข้าวได้ติ
เออ
อ๋อเพิ่นเอาข้าวให้กิน เนาะ มื้อนี้ไปหยังมามื้อนี้เฮาคือตะกี้มาบ่เห็น
ฮอนแต่ ตัดพื้นอันเดียว
ไปตัดฟืน
เออ
ตัดฟืนให้ไผ
เพิ่นแม่ปักให้เขากิน
อ๋อให้เขาอยู่ลุมนะทุกคนเพิ่นให้จักโลมื้อนี่เอาตัดฟืนน่ะ
อืม อืมเดี๋ยวรู้นึง
เอาข้าวโลนึง
อืม
อ่าแล้วละติ
แล้วแหละ
อยู่ใส่ข้าวนะเอามาไว้ทางใด
อยู่เฮือนเจ้าของ
โอ้ยังบ่ได้ไปเอาเทื่อ แม่นนะ
แม่นละ
อืม เพิ่นตัดตัดฟืนแต่ตัดแล้วแล้วเนาะ
อืมแต่แล้วตัด
ไปตั้งแต่มื้อเช้าพุ่น
เฮาตัด แต่มือ แต่มือซ้อนแต่ตัดไปแบกแต่อื่นนะซ้อนเที่ยว
โอ้สองเที่ยว
เออเออ
ตัดมื้อเช้ากองไว้แล้วก็มื้อแลงไปแบก
เออมันละไปแบกตื้มเอามา
อืมสองเที่ยวพุ่นน่ะ ได้ข้าวโลนึงเนาะ
อ่าแล้วนึงนะ
นี่อยู่นี่เขาขายข้าวโลเท่าใดจักพัน
แล้วสิบเอ็ดพัน
โลสิบเอ็ดพันเออก็บ่แพงหลายเนาะทุกคนเนาะ
เออ อืม
เอา อันบ่นี่บ่นอนเจ้าอ่ะ
เออบ่นอนอันนั้น
ก็มีผ้าเสือจักเนาะ
อืม
ผู้ใดเอามาให้ผ้าเสือน่ะ
หันเดี๋ยวไปเชื่อในแม่เชื่อหื่น
แม่เจือเอาให้
เออไม่เชื่อ
อืม ผ้าห่มเด้
บ่ เดี๋ยว ฮะ ผู้นั้นเจ้าหื่นเอาเพราะมันเจ้าผู้นั้นเจ้า
น่ะโอ้คนเอามาให้
เออ เออมาให้มัน แต่ตอนเช้านี่
อ๋อเอาโอ้เฮือนเฮาอันนี้สังกะสีเอาทางใดมาสังกะสีเก่าๆนี่น่ะ
แต่
ไปเก็บมา
ต้องแต่แม่คำลานที่
ฮะ
ตอนเดี๋ยวลูกแม่คำลานเออ
ลูกแม่คำลา
อืม
ลูกแม่คำลาเอาให้
ปออันตังตอนแต่เริ่มเนี่ย
ฮะ เว้าดีๆดูเฮาบ่เข้าใจนี่เว้าให้เฮาเข้าใจเอา
เราเว้าอันภาษาลาวเทิงปน
แม่นผู้ใดเอาให้สังกะสีน่ะมือวะมืออัน
ก็สิกี้นี่
สังกะสี เออเออบ่บ่กี้ อันพรีมนี่
เออคนมาเลือด
น้องเลิศ
เออมาเลือด
มาเลิศ
แต่เบิ่นสว่าง
เอาก็คือคนไทบ้านนี่แหละเอาให้
เดเยี่ยมเก มาก็เออ
เพิ่นเก็บให้เนาะ
เออ
อืมบ่ฮ้อนนะอยู่เฮือนนี่น่ะ
บ่ฮ้อนไปเพิ่นตรงเพิ่นสว่างเพิ่นนี่
นี่ตอน
เพิ่น
ตอนเฮานอนอยู่กลางนี่อ่าซีตะกลางนี่เป๊ะ เป๊ะว่านน่ะ
ว่านะ
ว่าน
เออ
<laughs> เฮาถามว่านอนอยู่เฮือนนี่ฮ้อนบ่เพิ่นว่าฮ้อน ว่านโอ้มันเป็นสังกะสีเนาะ
อืม
อืม สังกะสีล้อมมัน
นี่ในคนจีนแต่
ฮะ
คนจีนคนซีจีนอันผู้ฟังไป
สังกะสีจีน
ขึ้น เออ
แม่จีน
อืม
เออเพิ่นเอาให้ติ
แม่ผู้ฟังให้นะ
อืมก็คือคนเอาให้หมดนะทุกคนในทางนั้นก็คือมันจะตกเราอันไม่ฟาน
เออค่ะอันเด
นะ
บุพ่อ แม่ข้าเสียในเปียหนึ่งค่ะ
อืม เออเพิ่นให้เปียงหนึ่ง
อืม
เนี่ยจากนี้ก็เก็บมาใส่หมดเนาะ
เนี่ย เออ
หม้อหม้อแตงกินมีอันนั้นอันเดียว
เออ อันเดียวนั่นน่ะบ่มีหมอน
มีหวดหนึ่งเข่าได้นะ
มีจนไปล็อก
มีหม้อนี่โอ้อันนี้มันตุกน้ำที่นี่นะ
เออตัวนั้นมันกินนะ
เอาทางไหนมากินน้ำนี่
เออ
เอาทางไหนมากิน
น้ำน้ำน้อยเพิ่นน้ำน้อยเออน้ำก๊อกเพิ่น
น้ำน้อย น้ำ น้ำก๊อกที่
เออ
เออ
กินแม่
โดยโดย ขอบใจอะไร นะ ใส่เข่ามาเข่าได้มาไปบ่ จำมา ไปตาจำ
เอ้ย
เอารุ่งอ่ะ
มาเจ้าอ่ะ มาเจ้า
เออมาเจ้า
อืมมาเจ้าสูง
เอ อเมื่ออัน
มาอยู่นอมาเกทอน
นะ
เออ
เออคนเอาให้ทุกคนก็คือไปจ้างเฮ็ดเวียกเนาะแล้วก็เพิ่นเอาให้แล้วก็มาเจ้ากินเนาะ เดี๋ยวนี้ข้าวสารนี่แม่นสิไปเอาน้ำข้าวเจ้าอันไปแบะไปตัดฟืนมื้อนี้ฮะเนาะ
เออ
อืมโดยโดยโดยเนี่ยเพิ่น
เดี๋ยว
เพิ่นก็เฮ็ดมีอัน
แล้วเรามาเฮือน
ถิ่มขี้เหงื่อดีแล้วก็นี่ทุกคน
ก็แบ่ง
นะ
เออ
มีวันถิ่มขี้เหงื่อ
ตอนตอนนี่กูแต่ขยันใส่มัน
ใส่ส่งเสื้อเจ้ามีจักอัน เอลี่
หลายพื้นเออ
ลายฟืนอ่ะ
เออ
อันนี้
นี่ในเป้าได้มี
แม่นติ อยู่เป่าเด้
บ่ได้เออ
เจ้าคือว่ามาก่อไว้โอ้ก่อไว้บ่ได้พี่น้องก่อไว้ต้องเปียกเลย
เออ
นี่ เอลี่
เออ
อันน่ะเวลากะมารอดนี่มันบ่หัวเฮือนน่ะ
โอ้
หัว
เออ
<laughs> เพิ่นว่าฝนตกมาฝนหัวนะทุกคน
ฝนตกมาให้โอ้
บ่ทึกบ่นอนอ่ะ
นั่นน่ะสันนี่เดี๋ยวได้
อันเวลากะมารอดนี่อันฝนบ่ทึกบ่นอนอ่ะ ทึก
ตื้อปนอน
ทึก
ตื้อสันนี่เออ
โอ้มันสิสาดเข้ามาหมดแหละทุกคนเบิ่งฟ้าเบิ่งหยัง
อืม
อืมเฮือน เต้นเต้น เอลี่
อ่ะ
เดี๋ยวนี้เอื้อยอยากได้หยัง
เฮ็ดได้ยังบ่ได้เฮ็ด
โดย ฮะ
บ่ได้เฮ็ดยัง
บ่อยากได้หยังจุเตมื้อ
บ่ได้ มา
จุเตมื้อ
จะได้คุ้มจะได้มา
จุเตโคม
เออ
เอาไปเฮ็ดหยังโคม
เพิ่งนี่
หันแหละเอาไปเฮ็ดหยัง
เพิ่น เดี๋ยวไปลุน่ะของกินนี่
โอ้ไปไปโลกของกินตอนคืนน่ะ
เออ เออของกินน่ะ
เอาไปไต่เขียด
ไปคิดไปเอาห้อยนี่
เอาไปเก็บเขียดเก็บหอยบ่มีอยู่นี่บ่มีเพิ่งอ่ะ
เออ มันบ่มีพวกมันจะบ่ได้ขายเพิ่น
เออถ้าได้เพิ่งนี่อยากเอาไปโลเขียดโลหอยมาไว้กิน
เออ
โอ้เดี๋ยวอยากได้เพิ่งเนาะทุกคนเนาะ
เออได้เพิ่นได้ได้ไปลุ
อืม
เขียดได้
เฮือนบ่อยากได้อะเฮือนไม้บ่อยากได้อะ
ห้อย
กลางกลางเมะนี่ไปจุเปื้อนอ่ะ
ได้
อยากได้
เออ
<laughs> เพราะว่าเฮือนหลังนี้มันจะล่มเนาะทุกคนแล้วก็เป็น
แล้วมา
ในสังกะสีนี่อยากได้บ่เฮือนน่ะ
ได้เหรอ
อยากได้เนาะ
เออ
อ๋อเพราะว่า
แต่จักปีละ
สิมีบ่อนอยู่ <laughs> มันสิเปแล้วเพิ่นว่าเฮือนสิเปแล้วเนาะ
อืม จักปีแล้วบ่มี
อันลงโกะก็อยากได้ข้าวสารน่ะ
ได
อยาก้ได้ เฮาเอาให้เด้อ
เออ
เอาบ่
เอาวะ
เอาสิเอาจักโล
เออ เดี๋ยวโลนึงสองโลเดี๋ยวละเออสองโล
สองโล สองโลเนาะ
เออ
โอเคเฮาไปแบกมาให้นะ
เออ
อยู่นี่ฐานนะ
เออเข้าใจเด้อ
โดยโดยอยู่นี่ฐานนะ
เออ
ก็โอเคเนาะเพิ่นว่าอยากได้ข้าวสองโลเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าเฮาก็เอาติดรถมานำอยู่ทุกคนโอ้ไปทางนั้นเราอยากได้สองโลพี่น้องเดี๋ยวเฮาแบกไปให้เพิ่นเลยโอ้ตาสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านหั่นสิล่มแล้วแบกเข้าขึ้นดอยแล้วทุกคนเข้าไปได้บ่นี่
ได้
<laughs> คือแคบแท้ประตูฮึบเอาจักโลจะวันนี้นะ
ตอนนี้
ปะเนี่ย
เออ
ฮึบอืมเอาดีใจบ่
เดี๋ยวจะละ
จักโลนี่
สองโล
สองโล
เออ
สองโลได้พี่น้องเฮาแบกเบิ่งเมื่อย
เออเดี๋ยว
สองโลได้เนาะ
เออ
เฮาแบกเบิ่งเมื่อยสองโลดีใจอะ
เดี๋ยวจะละ
ดีใจเนาะโอ้กลมจักมือนี่นะ
เออ โอ้เลยเลยมือโอ้เออ
นั่นมือเนาะ เออนี่มื้อหน้าเฮา
คุณไปเจอ
มื้อหน้าเฮาได้เข้ามาจะซื้อเพิงมาให้นะ
เออ
อยากได้อะ
ได้ละ
เพิ่นว่าจักได้เพิงเอาไปไต่เขียดไปไต่อันนะหอยไปไต่ปูมากินว่าซั่นเนาะนั่นน่ะอ่ายังเมื่อยอยู่ทุกคนแบกขึ้นดอยนะมื้อหน้าเฮามาเฮามาให้นะอีหลีนะ
อืม เออ
อืมเบิ่งถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากตั้งเฮือนตั้งหยังไงฮู้แล้วเฮาสิมาตั้งให้นะ
ของ ไม่ที่
บ่ตั้งเฮือนนี่นะเฮือนไม้กลางเมฆนะ
เออ
จุเปื้อนนะจุเตะอะ
เดี๋ยว
จุเตะนะเพิ่นนั่น
เจ็ด
นี่อีหลี
เออ
มื้อนี้อันเฮาเอาข้าวสารมาให้เอื้อยพอดีเฮาติดรถมานำอันนี้นี่เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญนั่นเพิ่นส่งมาไว้นำเฮานี่เป็นเงินของเบิ่งเฮาเบิ่งก่อนทุกคนนี่เลย
เออ
อันนี้มันเงินผู้ใหญ่ใจบุญที่เฮาซื้อเข้ามันเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนอะ
เออ
อ่าเพิ่นส่งไว้นำเฮาแล้วเฮาซื้อมาให้อีหลีเนอะ
เออ
ขอบใจเพิ่นนะ
เข้าใจเด้อ
ขอบใจเพิ่นนบเด้อขอบใจ
เข้าใจ
อวยพรให้เพิ่นได้เป็นบ่
เออตัวละ
ให้อยู่ดีมีแฮง
ไม่ใช่มืออื่น
มื้ออื่น
เนี่ย นี่
เออเนาะทุกคนอ่าตามที่เฮาถามชาวบ้านก็คือเพิ่นนั่นอยู่เดียวทุกคนเนาะก็นี่แหละได้ข้าวสารไปกินมื้อนี้เออเฮามาหาก็โอ้โธ่สะเทือนใจทุกคนเฮือนนั่นน่ะเฮาคิดว่าบ่แม่นเฮือนฮู้บ่เนาะสภาพทางใน
อันนั้น
เป็นเครื่องเป็นของก็แม่นคนเอาให้
แบบ เดี๋ยวปะท้ออันแต่
โดย
อู้เจ้าบ่ได้แต่เฮือนนะ หาจงเจ้าของนี่ของซี่นี่
ฮะ
เนี่ยอันนี้ปะท้อเพิ่นเนี่ย
เพิ่นว่าแนวใด
แล้วฮอบ่ได้ตั้งเฮือนนี่
อ่า
เฮ้ยเจ้านี่ของซี่นี่
กลางสี
เออ
อยู่ไสกลางสี
นี่ของซี่
เออสังกะสี
ไปเฮือนปะท้อนี่เออ
เข้าสังกะสีให้ติ
เออของซี่เจ้านี่
บ่แม่นบ่แม่นของข้อย
มัน
บ่แม่นของเขานั่นน่ะ
จะอันปะท้อจะ ไปส่งเจ้าของนี่เจ้าไปไปเฮือนสิ
เจ้าก็ได้อะ
ตอนเช้านี่
เจ้าก็ได้สังกะสีอะ
ได้วะ
อยู่ไส
ได้ ได้ปะได้ปะท้อพันเดินทาง
ปะอยู่พุ่นน่ะ
เดินทางแน่ท่ารถนี่
อื ม โดยโดยโดย
ยังบ่ได้ฮอดเอ้ยเจ็บ
โอ้ ได้จักแผ่นสังกะสีน่ะ
สองเจ็บแผ่นหูได้
เจ็ดแผ่น โอ้ ในเฮือนนี่มันจะโล่มนะนะทุกคนมันเนิ่งไปแห้งในเบื้องเสานี่ โอเคเอาบ่ซั่นน้องกลับกันนะเอลีนะ
เออ
อยู่ดีมีแฮงนะ
เออ
เบิ่งมื้อหน้ามื้อไหนน้องเข้ามาน้องจะซื้อเพิ่งมาให้นะ
เออ
เพิ่นว่าอยากได้เพิ่งมาซอกคบหากินว่าซั่น เออได้ข้าวเปล่านึงไว้กินแล้วดีใจแล้วเนาะ
จะเจ้าละ
อืมถ้ามีคนตั้งเฮือนตั้งหยังแล้วเฮาสิมาตั้งให้เด้อ
มีแห้ง เออ
เฮากลับกันเด้อ ก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้ฮู้รายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยก็คือทางอ่าเอื้อยลีเนาะพี่น้องเนาะชื่อคือเฮาเลยทุกคนก็คือเอื้อยลีเพิ่นนั้นอยู่ผู้เดียวทุกคนบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีญาติพี่น้องบ่มีอ้ายเอื้อยน้องหั้นนะอ่าเพิ่นก็ได้อยู่ผู้เดียวอยู่นี่ดินเฮือนที่เพิ่นอยู่ก็คือเป็นดินของบ้านที่แบ่งปันให้ถ้าหากว่าทางเอื้อยลีเพิ่นสามารถตั้งเฮือนซานบ้านซองที่ดีได้บ้านก็จะยกดินอ่าในตอนนี้ให้เลยเนาะทุกคนเนาะตามที่เราสอบถามคนที่มาเบิ่งแล้วก็ อ่าเพิ่นอธิบายให้เฮาเนาะทุกคนก็เนาะทางเอื้อยลีเพิ่นก็เป็นคนแบบบ่เต็มร้อยปานใดแต่ว่าเพิ่นก็อ่าขยันหมั่นเพียรหากินด้วยเหือแฮงตนเองเนาะอ่าแต่ละมื้อก็คือไปรับจ้างเสียหญ้าให้ตัดไม้ตัดฟืนอ่ามาให้ชาวบ้านชาวบ้านก็แบ่งข้าวให้กินอ่าเป็นข้าวสารข้าวนึ่งอิหยังต่างๆนี่นั่นเนาะก็เพิ่นก็ ซอกอยู่ตามความสามารถของตัวเองนะทุกคนเนาะแต่ว่าที่เฮาเป็นห่วงก็คือถ้าหากว่าอ่าเฮือนหลังนี้มันล่มลงไปเนาะ ก็คือบ่มีเฮือนอยู่ทุกคนตามที่สังเกตเบิ่งหั่นเฮือนของเพิ่นนั่นป๊าโธ่สิล่มแล้วทุกคนเป็นเฮือนน้อยๆบ่อนมันโปดมันขาดก็เอาสังกะสีเก่าๆหั่นมาเหน็บใส่ซื่อๆเนาะก็ใกล้จะล่มแล้วทุกคนเนาะ ก็เพิ่นหั่น อ่าอยู่แบบนี้มาหลายปีแล้วเนาะก็คือตามที่เราสอบถามก็คือ ทางเอลีเพิ่นก็อยากได้อยู่เฮือนอยากได้พอเป็นหลังน้อยๆอยู่คนเดียวทุกคนบ่อยู่หลายคนเนาะอยู่คนเดียวนะพอให้มันแน่นหนาถาวรหน่อยนึงแล้วก็เพิ่นก็อ่าอยากได้เป็นมันหยังอยากได้เพิงทุกคนเพิ่นว่าเพิงก็คือเป็นไฟฉายที่เขาเจ้าใส่หัวนี่เนาะเวลาไปตอนคืนนะเพิ่นจะไปซอกไต่กบไต่เขียดไต่หอยไต่ปูไต่ปลามาไว้กินเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าจะซื้อก็บ่มีเงินน่ะนะอ่าจะต้องได้ซอกแบบนั้นเอาอยู่เขตตามชนบทแดนะอาศัยอ่าธรรมชาติเอาเนาะเพิ่นบ่มีเพิงบ่มีเงินซื้อเพิงเพิ่นอยากได้เนาะทุกคนเนาะก็สำหรับเฮือนซ่านบ้านซองแต่เพิ่นก็โอ้อยากได้นะเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าต้องได้อยู่ทุกมื้อนะถ้ามีเฮือนอยู่ดีก็คืออาจจะได้นอนหลับกินอิ่มก็คือจะดีเนาะเพราะว่าเฮือนก็เวลาฝนมาก็คือหัวหมดเนาะก็ครั้งนี้เฮามาเห็นแล้วเฮาก็อ่าได้ช่วยเพิ่นไปพอดีเฮาเอาเข้ารถติดเอ่อเอาเข้าเนาะพอดีเฮาอั่นเอาเข้าติดรถมานำเนาะเฮาก็เลยเอาเข้าให้เพิ่นไปหนึ่งกระสอบทุกคนอ่าจำนวนเที่ยวซื้อก็คือห้าแสนกีบทุกคนเนาะก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางประเทศไทยพี่น้องเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะสิ่งที่เพิ่นให้มาในมื้อนี้ก็ขอกลับไปหาตัวทานหอยเท้าพันเท้าเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าหากท่านใดอยากช่วยเหลืออยากอ่าอ่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลสร้างหอสร้างเฮือนให้กับทางเอลีก็สามารถติดต่อมาเฮาได้ทางเฟซทางไลน์ที่เฮาขึ้นไว้อยู่หน้าจอทุกคนสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี